เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานค่ะมัน
สวัสดีครับ ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับเชิญมาร่วมงานนี้นะครับก็รู้สึกว่าเราก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศเหมือนกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจกับสังคมในสมัยนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเปิดกว้างมากนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกท่านได้พูดไปในงานก็คือความเท่าเทียมเป็นสิ่งที่ ควรจะได้รับการยอมรับในตอนนี้ได้แล้วซึ่งผมก็ดีใจที่มันมาถึงตรงนี้ตรงได้มาถึงตอนนี้จนได้นะครับผมแล้วก็ขอให้ในปีต่อๆไปก็มีผู้ร่วมงานขึ้นเยอะๆเลยนะครับ
เรียกว่าวันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของ
ใช่ครับ
หลากหลายทางเพศเหมือนกันมีอะไรแบบอยากแนะนำแบบว่า
ครับผม
แฟนๆไหมว่าเราควรจะแบบว่ามีความเสรีทางเพศแบบความรักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมมองว่า ณตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วครับรู้สึกว่าความ พอเราโตขึ้นแล้วเนี่ยคือตั้งแต่เด็กผมอยู่กับเพื่อนๆที่เป็น LGBT ตลอดเยอะมากนะครับผมจะมีเพื่อนมีพี่มีน้องที่เป็น LGBT เยอะมากแล้วก็รับรู้ถึงสิ่งที่เขามีปัญหาที่แบบมีความแบบไม่สบายใจในการจะแสดงตัวตนแสดงออกหรือว่าโดนคนอื่นที่มองไม่ดีครับแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกดีใจแทนเพื่อนๆเหล่านั้นทุกคนรวมถึงทุกๆคนเลยในประเทศแล้วก็ทั้งโลกเลยว่าแบบ อยู่ในยุคที่แบบทุกคนเปิดกว้างมากๆแล้วทุกคนสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่สามารถแสดงออกว่าเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะชอบใครรักใครก็สามารถทำได้โดยที่ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นก็คือแบบคุณสามารถเป็นตัวเองได้เลยเต็มที่ครับผม
งั้นฝากแฟนๆ ตามงานที่จัดขึ้นในวันนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมก็สำหรับงานวันนี้นะครับก็จะจัดตลอดเดือนมิถุนายนนะครับทุกคนก็สามารถมาร่วมงานได้นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายมีการประกวดนะครับมีการประกวดแร็กนะครับผมแล้วก็จะมีเดินพาเหรดด้วยแล้วก็มีการเกี่ยวกับเป็น talk session นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ LGBTQ ด้วยนะครับผมก็ฝากทุกคนมาร่วมงานกันด้วยนะครับผม
เรามีจะแบบมาร่วมเดินขบวนอะไรเขาได้ปะ
อ๋อคือถ้ามีโอกาสก็
แต่งธีมมาอย่างนี้
โอ้แต่ผมอาจจะไม่ได้แต่งตัวอะไรมาเยอะนะครับอาจจะคือแบบมาร่วมเดินด้วยเฉยๆครับ
อ่ะถามถึงผลงานกันสักนิดนึงช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอัปเดตหน่อย
ก็
เริ่มต้นมาถึงไหนแล้ว
เหมือนเดิมไหม <laughs> ก็เตรียมตัวอยู่ครับผมจริงๆตอนนี้ก็รอเวลารอบทเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะได้ถ่ายเลยเพราะว่าคุยกับพี่นิวพี่นิวบอกว่าจริงๆตอนนี้รอบทอย่างเดียวคือถ้าบทเสร็จปุ๊บก็น่าจะหาคิวถ่ายหาแบบหาเวลาถ่ายเลยครับผม
แบบเบื้องต้นตอนนี้มีแบบอ่านไปอ่านย้อนหลังไหมว่าแบบนิยายมัน ต้องแบบมีซีนไหนที่ต้องทำอารมณ์ยากสุดๆเลย
จริงๆซีนอารมณ์เหมือน คือผมต้องรอบทมากกว่าเพราะว่าพี่นิวเหมือนบอกว่าจริงๆพวกซีนอารมณ์อาจจะพยายามไม่ได้ใส่มามากขนาดนั้นนะตามที่เขาบอกผมนะก็เลยยังไม่รู้ว่าจะมีฉากไหนบ้างก็เลยว่าจะรอบทก่อนแล้วก็มาทำการบ้านแบบหนักๆทีเดียว แต่รวมๆก็เดี๋ยวต้องอ่านให้จบไปก่อนแหละสองเล่มแล้วก็เดี๋ยวมาอ่านเจาะอีกทีหนึ่ง
ก็คือยังแบบ ทำการบ้านในการอ่านนิยายมันมีย้อนไปดูแบบตอนของตอนเก่าไหมว่า
มี
เราต้องแบบ keep character แบบว่า
<laughs>
ต่อกันนะอะไรอย่างงี้
คือพอย้อนไปดูก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้ เหมือนว่าไม่ได้มีบทพูดอะไรเยอะแยะมากส่วนใหญ่เป็นงานสายตางานแบบไต้ฝุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้ดีขึ้นจริงๆผมว่ามันก็โอเคแล้วแต่ว่า ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ใน part ของเรานี่ค่อนข้างจะแบบดราม่าหนักเรามีแบบคิดหนักไหมว่าเราจะต้องแบบเฮ้ยจะร้องไห้ได้ไหมอะไรอย่างงี้
คิดหนักมากเลยทีนี้ก็ทำการบ้านในเรื่องของเสพ ซีรีส์ที่แบบว่าเศร้าๆเนี่ยจะได้ร้องไห้เลยนะครับเพราะว่า อย่างที่เคยบอกไปว่าเราไม่เคยเล่นบทที่ดราม่าเศร้าๆเลยครับแต่ก็โชคดีที่ ต้นหลิวเขาถนัดทางนี้นะครับก็เดี๋ยวให้เขาช่วยแล้วกัน
ก็คือให้น้องช่วยบิวในการร้องไห้อะไรอย่างงี้หรือว่าเห็นหน้าน้องเราร้องไห้เลย
เฮ้ยคงจะไม่ร้องไห้หรอกคงจะยิ้ม <laughs> ก็คงจะ
เอ้ย
ให้เขาช่วยแล้วกันในการแบบบิวให้พี่นิวให้พี่ต้นหลิวนะครับครูพี่ต้นนะครับช่วยบิวผมหน่อยนะครับ
มีแบบต้องไปแบบหาแบบซีรีส์ที่แบบเกี่ยวกับดราม่าอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบในซีนอารมณ์มันต้องประมาณไหนอะไรอย่างงี้
อะไรนะครับ
เรามีแบบไปหาแบบไปดูซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ดราม่าอย่างเงี้ย
มีครับมีไปดูมา
มีแบบ สักเรื่องไหมที่แบบที่เราเป็นแบบไอ้นี่ของเราเลยตัวอย่างของเราเลย
จริงๆถ้าตอนนี้ที่ดูล่าสุดคือเรื่องวินเซนโซครับผมวินเซนโซแต่จริงมันเป็นทนายมาเฟียจริงผมชอบเรื่องนี้มากอันนี้ดูรอบที่สองแล้วก็มันจะเป็นฉากที่เขาเหมือนกับมีปมกับอดีตกับที่บ้านเขาแล้วเขาร้องไห้โดยที่แบบว่า อยู่ดีก็ร้องมาอยู่ตาแดงไหลออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะดูว่าเขาทำยังไงเออแต่ผมรู้สึกว่าเขา
น้ำตาสั่นได้เลย
beyond เกินผมน่าจะทำไม่ได้
เคยลองบ้างไหมแบบส่องกระจกอยู่แล้วแบบลองแบบน้ำตาไหลเองอะไรอย่างนี้มีไหม
เคย เคยลองพยายามทำแต่ว่าไม่ออกมันต้องเค้นอ่ะ
หรือว่าเราต้องใช้น้ำตาเทียมอะไรอย่างเงี้ยหยอดอะไร
ถ้าจะถึงเวลามันไม่ได้จริงมันต้องใช้แหละคิดว่า
อยากแบบว่ามีน้ำตาสั่นได้ต้องให้ต้นหลิวเป็นคนสอนนะ
อ้าวต้นหลิวเก่งมากต้นหลิวคือ
เออ ใช่ไหมมีเคยถามน้องไหมทำไม
เคยถาม
ร้องไห้เก่งจัง
เคยถามแต่ว่าคือหลิวตอบมาก็เป็นเชิงแบบ คือมันเป็นความสามารถเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมก็ไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ถึงว่าณวันอย่างตอนถ่าย pilot ใช่ไหมเป็นฉากเปิดเลยที่แบบเขาจะอยู่ตรงโขดหินที่มองไปทะเลอย่างเงี้ยครับแล้วคือบรรยากาศรอบโดยรอบนอกคือร้อนมากคือถ้าเป็นผมอะ ยังไงก็ไม่มีทางร้องไห้ได้แน่นอน
อาจจะไม่ใช่น้ำตาจะเป็นเหงื่อแทน
ใช่เหงื่อเต็มแน่นอนแต่ว่าเราหลิวทำได้แล้วก็สูงอุ้ยเขาเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยครับ นางก็ feel แบบว่าเอออาจจะมีให้พี่นิวมาบิวแป๊บหนึ่งอะไรครับแล้วก็ได้เลยก็ว้าวเก่งจังอะไรครับเพราะตอนนั้นผมดูอยู่หลังมอนิเตอร์พอดีแล้วก็ลุ้นกับช่างทำผมว่าจะออกมาไหม แล้วแป๊บนึงก็คือออกมาพี่นิวไปแป๊บเดียวกลับเข้ามาคือออกมาเลย เก่งมากจริง
มีแบบพอเขาซีนแบบเราค้างเราให้ค้างอะไรอย่างงี้ต้องไปปลอบเขาอะไรอย่างงี้ไหม ต้องไปช่วยเขาปลอบไหมแบบว่าหยุดร้อง
อ๋อ คือ
นะอะไรอย่างงี้
ผมไม่กล้าไปบอกเอาจริง
ทำไมล่ะ
ผมทำตัวไม่ถูกอะฮะ
กลัว กลัวร้องหนักกว่าเดิมอย่างนี้
ผมก็เลย feel แบบไปทำตัวให้มันชิลๆไว้อะไรเงี้ยแบบไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยวิธีปลอบ
เราเป็นสาย entertain ให้เขาแทน
ใช่เพราะว่าบางคนถ้ายิ่งเราไปจับไปปลอบเนี่ยเขาจะยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิม มันไปจุดสวิตช์เขาอะฮะมันจะมีสวิตช์แบบสมมติเรากำลังจะร้องไห้เสร็จปุ๊บใช่ไหมพอไปแตะปุ๊บร้องเลย นะก็เลยพยายามแบบทำตัวชิลๆ entertain เข้าไว้จะได้แบบ สวิตช์อารมณ์ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ช่วงนี้น้องก็มีอาการป่วยด้วยเป็นยังไงบ้างเรา
อ๋อที่เขาเป็นงูสวัสด์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็เห็นอยู่
มีไปเยี่ยมให้กำลังใจเขาเองไหม
ไม่ได้ไปเลยเพราะช่วงนี้ผมก็ปวด ผมก็เพิ่งหายเหมือนกันนะเออจริงตั้งแต่สงกรานต์ลากยาวมาตอนนี้ครับผม
มีแบบว่าให้กำลังใจอย่างเงี้ยว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบทำงานร่วมกันเนี่ย
จริงๆเดี๋ยววันนี้ก็เจอ
เอา
แล้วเดี๋ยวกลับไปถ่ายงานก็เจอเดี๋ยวจะไปถามอาการสักหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็คือเจอกันทุกวัน
ไม่ทุกวันแต่เจอกันบ่อยเจอกันบ่อยมากเพราะว่าคืออย่างช่วงนี้คือแบบเรายังไม่ได้ถ่ายทำแต่ว่าเราก็จะมีงานของแต่ละคนแล้วก็แสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับผ่านตรงนี้เลยละกันกับ Friend of นะครับผม แบรนด์ใหม่ของเขานะฮะผมก็เห็นแล้วก็ยินดีกับเขาเหมาะสมจริงๆครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะเข้าไปแซวน่าจะเข้าไปคุยเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าทำไมถึงไม่เอาพี่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
รอบหน้าต้องมีพี่ไปด้วยนะอะไรอย่างนี้ขอติดไปด้วย
แต่ลูกค้าบอกว่าถามพี่หรือยังลูกค้าบอก
ทีนี้แสดงว่าต้องไปแวะช็อปกับช็อปดอกไม้แล้วสิ มีคิดไว้หรือยังจะแบบไปแสดงความยินดี
อะไรนะครับ
congratulation กับเขาไง
ผมรอเขามีอีเวนต์อยู่แต่ว่าผมจะไม่บอกตรงนี้เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์อาจจะ feel แบบไปเซอร์ไพรส์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้บอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะสิ
เออ ต้องเล็กใหญ่ประมาณไหนอะไรอย่างงี้
จริงๆคงจะไม่แบบใหญ่มากมายก็ feel แบบยินดีกันอะไรอย่างเงี้ยครับหลังบ้านก็ได้ครับหลังบ้านก็ได้น่ารักน่ารักเลยครับ
แล้วแฟนๆจะได้เห็นแน่นอนว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เขาใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ แต่บอกตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
จะแอบไปเซอร์ไพรส์กันสองคน
ก็เฮ้ยความลับ
โอเคถ้างั้นฝากแฟนๆติดตามซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายเนี่ย
ครับก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับที่กำลังรอนะครับ part ที่ 2 Fourever You อยู่นะครับผมก็ รับชมได้ไม่เกินปลายปีนี้แน่นอนนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับมี 3 เรื่องนะครับต้นฟ้าไต้ฝุ่นอาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาวนะครับก็อย่าเพิ่งลืมกันนะฮะรอกันอีกนิดนึงนะครับผมแล้วจะได้ดูแน่นอนครับผมแล้วก็ตอนนี้จะมี special โจฮันนอร์นะครับผมก็สามารถไปซื้อบัตรดูกันได้นะครับเร็วๆนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ